หนูชื่อมิว ตอนนี้อายุ 15 ปี เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความรัก มีความฝัน และอยากจะเป็นที่จดจำของใครหลาย ๆ คน หนูพยายามทำทุกอย่างด้วยความรักความมุ่งมั่น เพื่อให้ทุกคนจำได้แต่ว่า นี่แหละมิว หนูมีความผูกพันบางอย่างต่อเพื่อนคนหนึ่งที่เรียกว่าพี่ม่อน บ้านเราอยู่ติดกัน หนูชอบชวนพี่ม่อนเล่น ความทรงจำที่มีต่อพี่ม่อนมันเยอะมาก เรื่องแรกที่จะเล่าให้ฟังนะคะ ที่แสดงถึงความห่วงใยและกำลังใจที่พี่ม่อนมีให้ เรื่องนี้เกิดตอนเราไปเรียนเต้นด้วยกัน ในคลาสเรียนเต้น เราไม่มั่นใจ กลัวตัวเองจะทำไม่ได้
พร้อมไหมมิว
พร้อมก็ได้
เป็นไงวันนี้เจ๋งเลยนะ แต่ก็ยากมาก
อืม จริง เต้นตามไม่ทันเลย
เอาหน่าค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวมิวก็เต้นทัน ฝึกไปเรื่อยๆ ไม่แน่มิวอาจจะเก่งแบบพี่แคทก็ได้นะ
โห พี่แคทเลยเหรอ Princess of Dance ของไทยเลยนะ แม่มิวชอบฟังมาก แล้วถ้าจะเก่งแบบนั้น มิวต้องทำยังไงล่ะพี่ม่อน
ก็โอเคนะคะ นะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่ง
โอ้ยคิดถึงจังเลย ไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะ
พ่อไปกินน้ำกันจะได้มาเต้นต่อ ไปสิมิวไปสิมิวไปได้แล้วไปได้แล้ว
พี่ม่อนจะกินน้ำพี่ม่อนหยุดพี่ม่อน
โอเคนะคะ
พี่ม่อนมันเหนื่อย
นะคะ
นั่นแหละค่ะ คือพี่ม่อน พี่ม่อนมักให้ความใส่ใจ เป็นห่วงและชอบแกล้งอยู่เสมอ โดยเฉพาะ นั่นคือครั้งแรกที่ความรู้สึกมันเกิดขึ้น จนวันหนึ่งที่ต้องห่างกันมันจึงชัดเจน คงสงสัยกันใช่ไหมคะ ว่าพี่ม่อนหายไปไหน พี่ม่อนได้ย้ายไปไกลจากตรงนี้ หนูคิดถึงพี่ม่อนมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะเศร้าไปกว่านี้นะคะ หนูมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังค่ะ เป็นเรื่องที่หนูชอบมากๆ ชอบในความจริงจังของพี่ม่อน แม้ตัวเองจะไม่ถนัด แต่พี่ม่อนไม่เคยปฏิเสธเลย วันนั้นอยากเล่นหม้อข้าวหม้อแกงกันค่ะ เลยไปขอร้องให้พี่เขาเล่นด้วย การเล่นของเรานะคะ ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยต้อง perfect และฉันคือคุณหนูผู้เอาแต่ใจ พี่ม่อนน่ะ เชื่อฟังคุณหนูซะจริงๆ เรื่องนี้นะคะเกิดในตอนบ่ายวันหนึ่ง เราเล่นกันที่สนามหน้าบ้าน
ตัวเปียก อะไรอีกล่ะครับคุณพึ่ง บอกให้เรียกว่าอลิน ฉันที่นายหาเครื่องต้มยำมะนาวข่าตะไคร้ใบมะกรูด แต่นี่มันพริกชี้ฟ้าไม่ใช่พริกเม็ดเล็ก
ก็มันหมดพริกอะไรก็ใช้แทนไปเถอะนาแค่เล่นหม้อข้าวหม้อแกงเอง
นี่นายเห็นการเล่นของฉันเล่นเล่นๆหรอ
เอาก็เล่นไง เด็กคนอื่นเขาใช้แค่เศษหญ้ากะขี้ดินพริกขี้หนูไม่มีพริกอะไรก็ใช้แทนไปเถอะ
ไม่ได้สำหรับฉันทุกอย่างต้อง perfect แล้วห้ามเรียกพริกมูหนูด้วย ให้เรียกราชาศัพท์ว่าพริกเม็ดเล็กพริกชี้ฟ้ามันเผ็ดสู้พริกเม็ดเล็กไม่ได้ไปหามือนี้ไม่งั้นโดน
ครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ๊ย
พี่มัน
โอ๊ย
นั่นแหละค่ะสองเรื่องในความทรงจำ หนูคิดถึงพี่ม่อนมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะเศร้าไปกว่านี้นะคะ สองเรื่องที่เล่าไปเนี่ยหนูแค่อยากจะบอกกับทุกคนว่า ถ้าเราเจอใครสักคนหนึ่งเนี่ยโปรดรักษาเขาไว้ และจงใช้ช่วงเวลาให้คุ้มค่า เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่า สิ่งเหล่านั้นจะหายไปตอนไหน เหมือนกับมายาที่หลอกใจเราให้หลงมัวเมาแล้วก็ดับไป ในตอนนี้ที่มีอายุ 15 ปี อาจจะไม่ได้เข้าใจอะไรมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่มิวรู้ พี่ม่อนคือพี่ชาย คือคนพิเศษ คือคนที่คอยห่วงใยเรา ถ้าพี่คนหนึ่งจะให้เราได้ พี่ม่อนคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเลยค่ะ